สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทาง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรายงานสถานการณ์ทางด้านแรงงานในรอบ 7 เดือนที่ผ่านมาในปีงบประมาณ 2563 ก็เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2562 จนกระทั่งถึง สิ้นเมษายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ ผมจะขอเริ่มจาก กรณีที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวนะฮะซึ่งในปัจจุบันข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ก็จะปรากฏในเรื่องของการหยุดกิจการชั่วคราว ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนั้นสาเหตุที่อ้างเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้หลายสถานประกอบกิจการ มีการหยุดกิจการชั่วคราวไปนะครับ จำนวนสถานประกอบการที่มีการใช้มาตรา 75 หรือว่าหยุดกิจการชั่วคราว ถ้าเราเปรียบเทียบในปีงบประมาณ 2562-63 เนี่ยในช่วง 1 ตุลาถึงเมษาเราพบว่าในปีงบประมาณ 2562 เนี่ยนะครับมีสถานประกอบ กิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวทั้งหมด 149 แห่งนะครับลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 63,120 คน ในปี 2563 มีการหยุดกิจการชั่วคราว 2,237 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 448,611 คนนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบดูเราก็จะพบว่าในห้วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยมีการหยุดกิจการชั่วคราวจากสถานประกอบกิจการในปี 2563 เนี่ยมีสถานประกอบการมากกว่า 15 เท่า นะครับในปีนี้กับปีที่ผ่านมา แล้วก็ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ มีจำนวนมากกว่าปีที่ผ่านมา 7 เท่านะครับ ทีนี้มาดูประเภทกิจการ 3 อันดับที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวมากที่สุดในปีงบประมาณ 2563 ก็คืออันดับแรกก็เป็นการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับยานยนต์และเครื่องยนต์ อันดับที่ 2 เป็น พวกโรงแรม แล้วก็ลำดับที่ 3 เป็นงานบริการจัดหางาน แล้วก็การสรรหาบุคลากร ซึ่ง บริการจัดหางานก็อาจจะรวมถึงเรื่องของการ รับเหมาค่าแรงนะครับ สาเหตุสำหรับการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 ลำดับในปีนี้พบว่าโรคระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับเป็นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 เป็นเรื่องของยอดสั่งซื้อลดลง แล้วก็ลำดับที่ 3 ก็คือจำหน่ายผลผลิตไม่ได้ แล้วก็ไม่มีคำสั่งซื้อเข้ามา ในส่วนของพื้นที่นะครับที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวมากที่สุดก็คือลำดับที่ 1 ก็เป็นกรุงเทพมหานคร แล้วก็ตามมาด้วยระยอง แล้วก็สมุทรปราการเต็มตามลำดับครับ ส่วนกรณีที่มีการยื่นคำร้องเนื่องจากสาเหตุการเลิกจ้างต่อพนักงานตรวจแรงงาน นะครับ ใน ห้วงระยะเวลา 1 ตุลาคมถึง 4 พฤษภาคม เราพบว่ามีลูกจ้างมายื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานที่เราเรียกว่ามายื่นคำร้องตามแบบคร.7 เนี่ยนะครับจำนวน 15,818 คนจากสถานประกอบการ 1,077 แห่ง ซึ่งคิดเป็นเงินสิทธิประโยชน์ที่พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการให้กับลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน 339 ล้านบาทเศษนะครับสำหรับสาเหตุที่มีการเลิกจ้างพนักงานและทำให้พนักงานมาร้องกับพนักงานตรวจแรงงานก็คือเรื่องของการประสบภาวะขาดทุนเรื่องของค่าเงินบาทแข็งตัวในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคไวรัสโควิด -19 แล้วก็เรื่องของการปรับลดขนาดองค์กรลดจำนวนพนักงาน การไม่มีคำสั่งซื้อนะครับเรื่องของกรณีที่การจำหน่ายผลผลิตไม่ได้นะครับในส่วนของการดำเนินการของพนักงานตรวจแรงงานที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงหรือเรียกว่าไปโป้ในพื้นที่ 22 จังหวัดชายทะเล ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเรามีการรับแจ้งของเรือประมงแจ้งเข้าออกจำนวน 18,037 ครั้งนะครับผ่านการตรวจแรงงาน 3,574 ลำนะครับปฏิบัติถูกต้องทั้งหมดนะครับในส่วนของลูกจ้างที่ผ่านการตรวจในเดือนที่ผ่านมาลูกจ้างเรือประมงที่ผ่านการตรวจแรงงานณศูนย์ไปโป้ 40,335 คนนะครับปฏิบัติถูกต้องทั้งหมดตามที่ได้รับรายงานเข้ามานี้จากตัวเลขสะสมตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ก็คือ 1 ตุลาคมที่ผ่านมารวมถึงสิ้นเดือนเมษายนเรามีการรับแจ้งเรือเข้าออกณศูนย์ไปโป้ทั้งหมด 153,899 ครั้งนะครับผ่านการตรวจแรงงานทั้งหมด 34,248 ลำนะครับปฏิบัติถูกต้อง 34,235 ลำนะครับก็พบว่ายังปฏิบัติไม่ถูกต้องทั้งหมด 13 ลำนะครับเป็นลูกจ้างที่ผ่านการตรวจแรงงาน 412,259 คน ปฏิบัติถูกต้อง 412,069 คน แล้วก็ที่ยังปฏิบัติไม่ถูกต้องจำนวน 185 คนสำหรับการคัดกรองนะครับกรณีลูกจ้างมายื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานณ 1 ตุลา 2562 นะครับถึง 5 พฤษภาคม 2563 มีลูกจ้างมายื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานทั้งหมด 11,608 คนนะครับจาก 329 สถานประกอบกิจการ นะฮะแล้วก็มีการวินิจฉัยดำเนินการแล้วเสร็จ จำนวน 4,284 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 11,212 คน นะครับซึ่งในจำนวนนี้ทำให้การดำเนินการของพนักงานตรวจแรงงานทำให้ลูกจ้างเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ คิดเป็นจำนวนเงิน373 ล้านนะครับ 569,693 บาทนะครับลูกจ้าง ที่เกี่ยวข้อง 10,417 คน จาก 4,132 สถานประกอบกิจการนะครับก็วันนี้ก็เป็นการสรุปนะฮะผลการดำเนินการในเดือนที่ผ่านมารวมทั้งการเปรียบเทียบ การดำเนินการในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาของปีงบประมาณ 2562 เปรียบเทียบกับปี 2563 โดยเฉพาะการหยุดกิจการชั่วคราวที่นายจ้างนะครับใช้สิทธิตามมาตรา 75 รวมทั้งกรณีที่ลูกจ้างได้มายื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานทำให้ ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์คิดเป็นตัวเงินตามจำนวนที่ผมได้แถลงไปเมื่อช่วงต้นนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ติดตาม ช่อง YouTube นะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ขอให้ทุกท่านได้กรุณานะครับติดตามนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่จะมีการแถลงข่าวผ่านช่อง YouTube นี้ครับขอบคุณมากครับ